ในยุคนั้นที่อังกฤษยึดพม่าได้แล้วเรียบร้อย
ยึดพม่าละสมัยรัชกาลที่3เนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นสุนทรภู่แกถึงด่าอังกฤษเป็นโจรไงจะกล่าวถึงนายโจรใจฉกาจเป็นเชื้อชาติอังกฤษริษยา
อืม อืม
อย่างเงี้ยคุมสลัดอัศตันวิรันดาเป็นโจรา50,000พื้นทมิฬ
อ่า
แล้วยุคนั้นกษัตริย์อังกฤษคือควีนวิกตอเรีย
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ซีคอน 6 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
เราคุยกับอาจารย์มหาชินวัฒน์ต่อเนื่องกันมานะฮะเพลงลูกทุ่งแล้วตอนนี้เราจบชุดเพลงลูกทุ่งไปก่อนมีโอกาสจะกลับมาคุยใหม่ ตอนนี้เรามาถึงอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งอาจารย์มหาชินวัฒน์ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะก็คือเรื่องของงานขีดเขียนวรรณกรรมบทกวีพวกนี้นะครับ ทีนี้ไอ้วรรณกรรมกับบทกวีพวกนี้จริงๆมันก็มีบทบาทในสังคมไทยค่อนข้างยาวนาน นะฮะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมด้วยซ้ำนะฮะแม้ว่าอาจจะดูแล้วไม่ หวือหวาเหมือนพวกเพลงพวกภาพยนตร์พวกหนัง
อืม
ความโด่งดังหรือยอดขายทางธุรกิจเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้ แต่มันก็มีบทบาทกับคนที่เราเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นปัญญาชนชนชั้นนำศิลปินต่างๆนะคือคนเหล่านี้ก็จะไปมีบทบาทในการขับเคลื่อนสังคมอีกทีที่พูดถึงวรรณกรรมเนี่ย ในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยจริงๆย้อนไปได้ไกลนะฮะ
อืม
มันมีเอกสารโบราณต่างๆเอาตั้งแต่ศิลาจารึกหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็จะถือว่าเป็นวรรณกรรมชนิดหนึ่ง
นี่คือวรรณกรรมอย่างหนึ่งใช่
แต่ว่า มันเป็นวรรณกรรมที่จะต้องเป็นหมวดพิเศษแล้วกันมันต้องแยกไปพูดใน
ยุคแรกมันเป็นยุคที่เขียนเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วจนมาถึงยุคเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเขียนเพื่อรำพึงรำพันละ
ก็จะเริ่มมีความเป็นวรรณกรรมในความหมายที่เราเข้าใจกันเข้ามา ขณะที่เก่าไปกว่านั้นเนี่ย มันเป็นเอกสารราชการมากกว่า
อืม
เป็นบันทึกถึงกิจกรรมของกษัตริย์ หรือ บันทึกถึงเรื่องราวที่มันเป็น ปูมทางสังคม ของยุคสมัยนั้นๆ
อืม
แต่ว่ามันจะไม่มีเรื่องจินตนาการความฝันเฟื่องต่างๆเนี่ยยังไม่เห็น
อ่า ของเราเนี่ยจินตนาการไกลที่สุดเนี่ย ก็คือพระอภัยมณีของสุนทรภู่
ซึ่งอันนั้นก็เป็นยุค จริงๆก็ไม่ได้ยุค
ยุคต้น แล้วก็มีรำพันพิราบของสุนทรภู่ที่แกเขียนจากความฝันว่าจะพาสาวคนรักไปเที่ยวเนี่ย
ทีนี้ถ้าเรามองในแง่ของอิทธิพลที่ชัด ถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าถอยไปไกลกว่าสุนทรภู่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นถ้าสุนทรภู่นี่มีอิทธิพลมากเลยเพราะกวี
ใช่
รุ่นหลังๆมาเนี่ย
เพ
ทุกคนต้องเคยอ่านสุนทรภู่
ราะ แกอยู่กับการบอกบทละคร แล้วก็งานสุนทรภู่คือแปลกแหวกแนวหรูหราในสมัยนั้นที่อาจารย์นิธิบอกว่าเป็นความตื่นเต้นของพวกกลุ่มกระดุมพีคือชนชั้นนำ
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยก็คืออย่างนั้นแล้วพอมาสมัยรัชกาลที่5มันก็เริ่มมีการได้ที่5ที่6เนี่ย ก็เริ่มมีโรงเรียนประชาบาลคนเริ่มรู้หนังสือ
อืมอืม
ยุคของคนที่ได้รู้หนังสือผู้หญิงมีสิทธิ์ได้เรียนหนังสือผู้ชายได้เรียนหนังสือลูกหลานชาวบ้านสามารถได้เรียนหนังสือตามวัดตามวาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
การอ่านมันเริ่มมีมากขึ้นมันมีเริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นงานวรรณกรรมใหม่ๆส่วนใหญ่ก็อยู่กับชนชั้นสูง
อืม
ชนชั้นนำเช่นรัชกาลที่5ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารัชกาลที่6ทรงแปล งานเรื่องอื่นๆใช่ไหมฮะมันก็เป็นทำให้
อ่า
คนเริ่มมีความคิดในการอ่านเขียนมากขึ้นจากเดิม
อืม
หมอสมิธ เอางานของสุนทรภู่คือพระอภัยมณีมาพิมพ์ขายข่าวละเล่มอย่างเงี้ย
อืม
ข่าวละเล่มสมุดไทยสามารถสร้างตึกได้อย่างเงี้ยแสดงว่า ยุคของคนที่ตื่นตัวในสิ่งแปลกใหม่ที่เรียกว่าโลกของวรรณกรรมเนี่ยขณะที่ ซีกโลกอื่นๆเนี่ยเขาไปอีกอย่างหนึ่งละอย่างจีนเนี่ยมีงานแต่งวรรณกรรมที่คลาสสิกมาตั้งแต่ยุคโบราณใช่ไหม
อืม ไม่ว่าจะจีนหรือในโลกตะวันตกยุโรปเนี่ยก็มีเขียนมานานโอเค
หรือยุโรป หรือตลก แต่ของเราก็คือต้องเทียบง่ายๆว่าหลังสมัยรัชกาลที่5ที่6ลงมาที่รัชกาลที่6ตั้งวรรณคดีสโมสรอะไรพวกนี้
อ่า อันนี้เดี๋ยวนั้นผมถอยขึ้นไปนิดนึงแล้วกัน <coughs> เอาที่เราเป็นต้นทาง ของวรรณกรรมไทย นะฮะที่ชัดมากเนี่ยและมีอิทธิพลมาจนปัจจุบันอย่างสุนทรภู่ซึ่งอาจารย์มหาก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่พอสมควรเลยนะฮะ สุนทรภู่นี่คือเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะฮะ
ปีที่ 4แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็พอมารัชกาลที่สองเนี่ยสุนทรภู่ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เฟื่องฟ
ช่วงยุคเฟื่องฟูในยุคการทำงานราชการ
ูขึ้นมา
แล้วก็ โบสถ์หลบหนีราชภัย
อืม
ก็ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่งานถ้าบอกว่ายุคทองในงานเขียนวรรณกรรมสุนทรภู่จริงก็คือช่วง20กว่าปีที่ไปบวชเป็นพระ
อืม
สร้างวรรณกรรมระดับโลกอย่างพระอภัยมณี
อ่า
ได้เดินทางไปที่สำคัญในนิราศทั้งหมดของสุนทรภู่เนี่ยแกไม่เคยไปที่ที่ไม่สำคัญเลย
อืม
ยกเว้นที่ดูจะเหลวไหลหน่อยก็คือนิราศสุพรรณกับนิราศพระเจ้าฟ้า
อืม
นิราศพระบาทอย่างเงี้ย การไปกราบพระบาทซึ่งหลักฐานชัดเจนในสมัยใหม่คือปรากฏอยู่ในเรื่องสี่แผ่นดินของอาจารย์คึกฤทธิ์
อืม
เนี่ยที่พ่อคุณเปรมถามแม่พลอยก่อนเข้าห้องหอว่าเคยไปไหว้พระบาทหรือยัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเจดีย์ภูเขาทองเงี้ยหรือว่าถ้านิราศอื่นๆนิราศเมืองแกงเนี่ยเจ้านายใช้ให้ไปทำงานไม่ได้ไปเยี่ยมพ่ออย่างที่เข้าใจ
อืม
นะโครงนิราศสุพรรณแกเดินทางเพื่อไปหาแร่ประหลอดอย่างเดียวหายาอายุวัฒนะ
เออ
อยากมีอายุยืนอะไรเงี้ยหรือว่านิราศพระเจ้าฟ้าเหมือนกัน
อืม
ก็ไปตามหาแร่ประหลอดเพราะมันเป็นปรากฏหลักฐานอยู่ในนภันพิราบว่าแกไปได้ลายแทงมาจากเมืองพิษณุโลกจากพระองค์หนึ่ง
อืม
แล้วก็ว่าจะเจอพระประหลอดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
นี่สุนทรภู่เนี่ยเขียนวรรณกรรมสำคัญ ที่เรียกว่าโด่งดังเนี่ยอยู่ในช่วงที่บวชเป็นพระแล้วแต่ก่อนบวชนี่ยังไม่ชัดเจน
ใช่ แล้วเป็นช่วง ก่อนบวชก็มีนิราศเมืองแกงนิราศพระบาทโคตบุตรอะไรพวกนี้แต่มันไม่ใช่งานระดับพีคไง
อืม อืม
ระดับพีคก็คือพระอภัยมณีเนี่ยมันเป็นงานวรรณกรรมระดับโลก
อืม
คือใช้ฉากครึ่งโลกอะ
อืม
ในทะเลอันดามันทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งจากจีนแล้วก็มีปรากฏชาวต่างชาติมีเมนูอาหาร
อืม
มีความเชื่อคติชนวิทยาอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยและที่สำคัญคือต่อต้านการล่าอาณานิคมของอังกฤษในยุคนั้นที่อังกฤษ ยึดพม่าได้แล้วเรียบร้อย
ยึดพม่าละสมัยรัชกาลที่3 นะฮะ
เพราะฉะนั้นสุนทรภู่แกถึงด่าอังกฤษเป็นโจรไงจะกล่าวถึงนายโจรใจฉกาจเป็นเชื้อชาติอังกฤษริษยา
อืม อืม
อย่างเงี้ยคุมสลัดอัศตันวิรันดาเป็นโจรา50,000พื้นทมิฬ
อ่า
แล้วยุคนั้นกษัตริย์อังกฤษคือควีนวิกตอเรีย
อืม
เพราะฉะนั้นการสู้รบของกลุ่มพระอภัยมณีของอุสเรนเป็นฝรั่งใช่ไหม แล้วก็คนที่ เจ้าเมืองลังกาในฉากเนี่ยก็คือนางละเวงวัลลาซึ่งมันตรงกันพอดีแล้วก็คือการล่าอาณานิคมของอังกฤษ
อืม ทีนี้สุนทรภู่เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะยกภาพอะไรกันขึ้นมาบอกนี่เป็นภาพถ่ายสุนทรภู่ที่มีแต่ในแง่หลักฐานประวัติศาสตร์นี่เราไม่มีนะฮะ
อ๋อ ไม่มี ไม่มีก็คือ คุณสนธิการกาญจนาถแกเคยคาดเดาเรื่องนะฮะเคยคาดเดาว่า รูปคนที่อยู่ในกับสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นสุนทรภู่ซึ่งมันคนละยุคกันเลย
คนละยุค
คนมันอาจจะใกล้เคียง generation ใกล้เคียงกันสมเด็จพุทธจารย์โตก็คือคน
อืม
สมัยรัชกาลที่4ถึง5ใช่ไหมแต่สุนทรภู่เนี่ยแกมาจบที่
อ่า
ยุครัชกาลที่4
เพราะฉะนั้นสุนทรภู่รูปลักษณ์ของสุนทรภู่ที่เราเห็นเป็นอนุสาวรีย์อะไรต่างๆนี่เป็นจินตนาการสมัยหลังหมด
จินตนาการไม่เคยมีใครเห็นเพราะสุนทรภู่คงไม่เคยถ่ายรูป
อืม
ที่บอกว่าไม่ถ่ายรูปเพราะว่า มันมีรูปของนางละเวงวลาที่พระอภัยหลงรูปนางละเวง วิญญาณในภาพถ่ายอ่ะ เพราะว่าแกก็คงกลัวการถ่ายรูปอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็รูปมันก็มีหลักฐานอีกว่ารัชกาลที่3ท่านได้รูปของพระนางควีนวิกตอเรียแล้วเอาไปไว้ที่ห้องบรรทม
อืมอืมอืม
ได้มาจากเจ้าเมืองไซบุรีอะไรเงี้ย
นี่ผมถามอาจารย์มหาหน่อยสุนทรภู่เขียนพระอภัยมณีเนี่ยด้วยฉากที่เรียกว่าตื่นตาตื่นใจมากผมได้อ่านบ้างนะฮะ สุนทรภู่เอาข้อมูลมาจากไหน
โอ้แกเป็นนักแสวงหาข้อมูลนะ
อืม
แกเป็นนักที่คนเรียนรู้แล้วคนที่ทำเรื่องฉากไพ่ปณีบรรยายชื่อเมืองทั้งหมดไว้เนี่ยก็คือการจนาคพันธ์
อืม
คุณวิจิตรมาตรา
คุณวิจิตรมาตราฮะ
นั่นแหละอยู่ในหนังสือเรื่องภูมิศาสตร์สุนทรภู่เพราะฉะนั้นหนึ่งแกต้องพูดคุยกับพวกฝรั่งรู้เรื่อง
อืม
แกต้องคบค้าฝรั่งอ่ะเพราะเขาอยู่กลุ่มเดียวกันกับ
ถ้าไม่คุย
รัชกาลที่ 4
โดยตรงก็ต้องคุยผ่านล่าม
ใช่อย่างน้อยผมว่าคุยโดยตรงด้วยก็ได้เพราะอย่างน้อยยุคเดียวกันกับเปอร์กัว
อืม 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 ก็คือช่วงร3ก็คือ
รอสาม
สมัยที่รัชกาลที่4ท่านยังทรงเป็นพระภิกษุนะฮะ
เป็นพระภิกษุวัชรยานใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้น
วชิรญาณเถระนะอืม
เปอร์กัวพูดไทยได้อะ
อืมใช่ใช่พารากัว
แล้วคิดว่าสุนทรภู่เป็นพระในกลุ่มเดียวกันน่ะ
อ่า
ทำไมจะคุยไม่ได้
ปารากัวก็คือสังฆราชที่
ทำพจนานุกรมอ่ะ
ท่านก็จะอยู่ตรงแถว ฝั่งธนนะฮะ
อืม
แถวชุมชนกุดีจีนซันตาครูสแถวนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ปาลกัวก็ถือเป็นพระสหายสนิท
ของรัชกาลที่สี่
ของรัชกาลที่ 4 ในสมัยที่ท่านทรงผนวดอยู่ นะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสอนภาษาให้กันและกัน
อืม
นะฮะปาลกัวท่านก็สอนภาษาละตินให้รัชกาลที่ 4รัชกาลที่ 4ท่านก็สอนภาษาบาลีให้ปาลกัวแลกกัน แล้วรัชกาลที่
ใช่
4 ก็ทรงเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศส จากปาลกัวด้วย แล้วก็รับรู้เรื่องราวข่าวสารของ
อืม
โลกตะวันตก ผ่านสหายฝรั่งเหล่านี้อาจจะมีปาลกัวถัดมาก็ยังมีหมอแบรดเล่นะฮะ
อืม
แล้วก็รัชกาลที่ 4 ท่านก็ทรงบอกรับหนังสือพิมพ์ ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นในย่านนี้ก็คือหนังสือพิมพ์ New Straits Times จากสิงคโปร์ซึ่งตอนนั้น เป็นอาณานิคมของอังกฤษนะฮะท่านก็รับตั้งแต่ฉบับแรกเลยนะครับซึ่งเราทราบข้อมูลเหล่านี้จากบันทึกของพระสหายต่างๆของท่านที่เขียนถึง
ของอังกฤษ
ทีนี้รัชกาลที่ 4 กับสุนทรภู่เนี่ย เวลาก็เหลื่อมๆกันอยู่ มีโอกาสได้เคยเจอกันไหม
อ๋อผม <laughs> ต้องไปเจอดิเพราะสุนทรภู่เมื่อศึกออกมาเนี่ยมาอยู่กับพระปิ่นเกล้า
อ่า
อยู่กับพระปิ่นเกล้ายิ่งหนักเลยฝรั่ง
ใช่ ต้อง
ชัดๆอ่ะ
ครับพระปิ่นเกล้าท่านก็จะทรงนิยมอเมริกา
สุนทรภู่เป็นอารักษ์วังหน้า
วังหน้า
แต่ไปรับจ็อบวังหลวงเขียนเพลงยาวพระราชพงศาวดาร
อืม
ได้เจอแน่ๆแล้วที่สำคัญ
อืม
ในสมัยรัชกาลที่สองมีการส่งสมณทูต ไป ลังกา
อืม
นะครับออกเส้นทางนั่นแหละลงทางภูเก็ตนี่แหละ ผ่านไปถึงลังกาเนี่ย ไม่ได้ระบุว่ามีใครไปบ้าง
อืม
แต่ไม่มีทางว่าเอาพระไปแค่เอาแต่พระไปอ่ะต้องมีคนไปต้องมีทหารคุมไปเพราะไปในนามราชสำนัก
อืม
เพราะฉะนั้นเชื่อมีการเชื่อนะว่า สุนทรภู่ ได้เดินทางไปด้วยเพียงแต่ว่าไม่ได้เขียนอะไร
อืม อืม
จึงรู้ฉากทะเลว่าถึงตรงนี้กี่วันพักกินน้ำตรงไหนแล้วตรงนี้มีกลุ่มคนอะไรบ้าง
เรียกเป็นข้อสันนิษฐานว่า
ข้อสันนิษฐาน ไม่งั้น
ถ้าท่านไม่มีประสบการณ์ตรงจริง
แกจะไม่รู้เลยว่า จากเนี่ยไป ออกจากภูเก็ตไปถึง เมืองนี้7 วันพักกินน้ำที่เกาะนิโคบาร์แล้วก็ไปถึงลังกาแล้วตรงที่ลังกาเชื่อมระหว่างลังกากับอินเดียมันมีถนนพระราม
ๆอืม อ่า อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
ซึ่งเท่าที่ผมอ่านสุนทรภู่เนี่ยผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ ถ้าท่านฟังแค่คำบอกเล่า
อย่างเดียวไม่ได้ ไม่เห็นฉาก
มันไม่ลึกซึ้งขนาดนี้มันไม่มีความเขาเรียกว่ามันไม่มั่นใจในการที่จะถ่ายทอด
แล้วคุณไมเคิลไรท์เนี่ย แกบอกว่าฉากในพระอภัยมณีเนี่ยแกเคยอยู่อินเดียมาก่อนไง
ไมเคิลไลท์ก็คือ ฝรั่งอังกฤษคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานอยู่ในเมืองไทยแล้วก็สนใจประวัติศาสตร์ไทยสนใจภาษาไทย
ฝรั่งอังกฤษ เป็นล่ามให้คุณบุญชูโรจนเสถียร
แล้วก็เขียนคอลัมน์มากมายรวมหนังสือเป็นเล่มๆออกมาเนี่ยนะครับก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสัก
10 ปี
10 ปีที่แล้วนะฮะ
ก็คุณไม้บอกว่าฉากในพระอภัยมณีในการเดินเรือ
อ่า อืม
จาก อินเดียลังกามาสยามตรงเป๊ะเลย
อืม
เนี่ยแล้วอีกอย่างอยู่ในรำพันพิลาปสุนทรภู่บอกว่าเป็นพระแอบชอบสาวคนหนึ่งลูกเจ้านายชั้นสูง
อืม อืม
อยากพาสาวคนนี้ไปเที่ยวรอบโลก ก็จะไปเนี่ยจะไปเกาะลังกาไปอ่าวเบงกอลไปซึ่งมันเป็นเส้นทางที่จะไป
อืม
อินเดียทั้งนั้นเลย
อินเดีย อืม
จะไปถึงลังกาจะพาสาวเนี่ยไปไหว้พระเกี้ยวแก้วที่เขาสิงคุดอย่างเงี้ย
อืม ก็แสดงว่าสุนทรภู่เนี่ยนอกจากโอเคความสามารถหรือปฏิภาณทางด้านกวีแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังต้องเป็นปราชญ์ที่รอบรู้มากพอสมควรเลยเพราะว่า
ใช่ คือแกไม่ได้มีเป็นหน้าที่กวีอาชีพสมัยนั้นน่ะ
อืม
แกทำงานเป็น professor ประจำราชสำนักไงตำแหน่งอารักษ์นี่คือตำแหน่ง professor นะไม่ใช่ตำแหน่ง อย่างเดียวนะ
เอ๊ะอาจารย์มหาวิเคราะห์สุนทรภู่เขียนเยอะมากเขียนแต่ละเล่มแต่ละเรื่องนี่บางทีก็หนาเลยนะฮะ เขียนให้ใครอ่าน
ถวายเขียนให้เจ้านายไง
เขียนให้เจ้านายเพราะเมื่อก่อนไม่มีตีพิมพ์ขาย
ไม่มีตีพิมพ์เขียนถวายเจ้านาย
อืม
ก็เหมือนกับ เจ้านายโปรดเรื่องนี้ ทำก็เขียนให้อ่านเพราะว่าไม่ได้เขียนเพื่อจะใช้แสดงบางอันใช้เขียนเป็นบทละครบางเรื่องแกได้รับอิทธิพลพล็อตมาอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าลายแบบลีลากลอนของแกเนี่ยที่ใช้เป็นมาตรฐานในการตัดสินกลอนทุกวันนี้นะ
อืม อืม อืม
358เนี่ยใช้สุนทรภู่เป็นต้นบัญญัติรูปแบบฉันทลักษณ์นี้ สัมผัสอย่างนี้ลงนี้เสียงไทยวรรคอย่างนี้ สุนทรภู่ได้มาจากตำนานเรื่องท้าวปาจิตนางอรพิม
อืม
ซึ่งเป็นงานของวังนะ วังหลัง
วังหลัง
เป็นเรื่องตำนานเมืองพิมายเพราะเจ้ากรมวังหลังเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นกรมพระราชวังหลังเนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองพิมายเจ้าเมืองโคราชมาก่อนคือพระสุริยะอภัยพระเอกจึงชื่อพระอภัยมณี
มีบางคนสงสัยว่าวังหลังอยู่ตรงไหนวังหลังก็คือกรมพระ
โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย
ราชวังบวรสถานพิมุขเนี่ยนะฮะปัจจุบันก็คืออยู่ในอาณาบริเวณที่เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีเป็นวังหลังแล้วแต่วังหน้าก็คือพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติโรงละครแห่งชาติบริเวณนั้นนะฮะ
ก็เหลือแต่ซาก กับ พิทักษ์แห่งชาติ เนี่ยกรมพระราชวังหลังเนี่ยท่าน
ก็
เป็นคนให้ชำระเรื่องพวกนี้แล้วก็เป็นกวีที่พบสุนทรภู่แกได้อ่านหนังสือพวกนี้ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ได้ไปเรียนวัดศรีสุดารามแล้วอ่ะ
ทีนี้ไอ้อันหนึ่งที่หลายคนจดจำสุนทรภู่เนี่ยมาจากกลอนนิราศทั้งหลายก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นสารคดีบันทึกการเดินทาง
ก็เมื่อ
ผสมอารมณ์ อถวิลหาคนรักอะไรก็แล้วแต่
พระยาศรีสุนทรโวหารแพรตลลักษณ์แกทำแบบเรียนใช่ไหมล่ะแกก็หยิบเอางานสุนทรภู่ทั้งนั้นไปทำเป็นแบบเรียนเพราะฉะนั้นคนมันก็เลยคุ้นชินแต่บางคนไม่รู้
เดี๋ยว
ก็นึกว่า
นี่พญาศรีสุนทรโวหารนะฮะแพรตลลักษณ์ ซึ่งต่อมาก็คือ หลวงประเสริฐ
หลวงพ่อเสริฐหรือว่า
หลวงประเสริฐ
แล้วรวมทั้ง น้อยอาจริยางกูล
พระยาศรีสุนทรโวหารแต่สุนทรภู่นี่คือพระสุนทรโวหารนะฮะคนละคนกันนะฮะบางคนสับสน
พระสุนทรโวหาร คนละคนนะคนละคนกันนะคนละยุคกันด้วยเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เอางานสุนทรภู่มาทำเป็นแบบเรียนมูลบรรพกิจอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นคนมันก็เลยคุ้นเคยกับงานของสุนทรภู่อ่านผ่านหูสัมผัสแล้วก็มันมีสัมผัสแพรวๆแบบนี้เนี่ยก็คือ ถ้าไปดูงานที่ใกล้เคียงกันในยุคเดียวกันของสุนทรภู่เนี่ยแม้กระทั่ง พระราชนิพนธ์เพลงยาวรบพม่าที่ท่าดินแดงของรัชกาลที่1ซึ่งเขียนในปีที่สุนทรภู่เกิด
อืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการรำพึงรำพันถึงหญิงสาวการเดินทางบันทึกเส้นทาง
อืม
กลับมาบางทีงานแกไม่ได้เขียนระหว่างเดินทางแต่กลับมาแล้วถึงเขียน ก็ได้
มีหลายคนสงสัยสุนทรภู่เขียนนิราศเนี่ยลำพึงลำพันถึงคนรักมากมายหลายๆบท แต่ตอนเขียนเนี่ยเป็นพระอยู่
ใช่
แล้วสุนทรภู่มีภรรยาไหม
เขาไม่เคยบอกว่าภรรยาเขากี่คน และอีกอย่างสุนทรภู่ไม่ได้เกิดในว่าทำผัวเดียวเมียเดียว
อืม อืม
ว่าทำผัวเดียวเมียเดียวมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อนี้
อย่างนี้
หลังรัชกาลที่5ลงมาเอง
การใช้อารมณ์ของกวีในการเขียนงานเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องผิดแปลกเพราะท่านตัวเองเป็นพระภิกษุอยู่
ใช่ เป็นพระ ในนิราศเมืองเพชรเนี่ยแกพูดถึงผู้หญิงที่แกไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเป็น10ตั้งแต่สมัยที่เป็นยังไม่บวช
อืม เอ๊ะแล้วในยุคนั้นเขาไม่มีคำถามแบบนี้เอ๊ะเป็นพระทำไมถึงเขียนถึงคนรักเขียนถึงอะไรแบบนี้
มันไม่ได้ขนาดนั้นไง
อืม
ไม่ได้แบบมาขนาด
ไม่ได้มีเชิงสังวาสอ่า
แล้วแม้กระทั่ง ในนิราศเมืองเพชรเนี่ย แกก็เขียนออกตัวเองว่าเมื่อพระจันตโคลบหลบผู้หญิง
อืม
มันก็เลยถอดรหัสว่า จันตโคลบเนี่ยสุนทรภู่เป็นคนเขียน
อืม
แล้วจันตโคลบเนี่ยมันเป็นบทแทรกอยู่ในเรื่องท้าวป่าจิตนางอรพิม
อืม สุนทรภู่มีวรรคทองเยอะไหมฮะ
โอ้ย
ไม่รู้จารณัยไม่หมดเลย
จำไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
<laughs> อ่า
นี่ก็ใช่ถ้าคนคุ้นเคยกันนะถึงบางพูดดีเป็นศีรษะ
อ่า
ถ้าบอกว่าอยากได้ในปรารถนาสารพัดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ดังใจจง
อืม
เนี่ยคือวรรคทอง ของแกตั้งหลายหลายชิ้นที่เอามาใช้แม้กระทั่ง บทคำสาปแช่งของแกมันก็เป็นวรรคทองอ่ะ
นี่ในแง่ประวัติศาสตร์
ถึงลงเล่าเตากันคนขโมงเนี่ย
อันนี้
คนพอบอกสุนทรภู่นึกถึงอะไรของสุนทรภู่คนก็บทพูดนิราศ ผัวทองไง
อันนี้นิราศภูเขาทองนะ นี่ในเชิงประวัติศาสตร์บ้างสุนทรภู่ตกลงเกิดที่ไหน
ก็เกิดบางหลังเขาเขียนไว้เอง
แล้วที่ระยองอ่ะเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันเลยระยองนะเขาไปทำงานเพราะเขาเขียนในนั้นเองว่าจะกรวดน้ำคว่ำขันจนวันตายแม้นเจ้านายไม่ใช้ก็ไม่มา
อืม อ่า ฮะ
เขาเขียนไว้เองเขาเกิดที่ วังหลังโตที่วังทำงานที่วังหลวง
อืม
แล้วก็ตายที่วังหน้า
แล้วทำไม ราชการถึงไปสร้าง
อ๋อมันเป็นผลผลิตของคณะราษฎร
อืม
คณะราษฎรก็คือนายเสวตเปี่ยมพงศารเป็นสสจังหวัดระยองแล้วก็ต้องการเอาอกเอาใจคนระยองด้วยเคยทำเรื่องถึงจอมพลป.พิบูลสงครามให้ไปวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องดีแต่อย่าไปเหมารวมว่ามีอนุสาวรีย์ที่ไหน
อืม อืม
เขาเป็นคนที่นั่น
ต้องเป็นคนที่นั่น
อย่างนั้นเชคสเปียร์ก็มีเนี่ย
แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีงานมีหรือความเข้าใจก็ยังไปเข้าใจว่า
ที่อื่นก็มี เขามีจัดทุกปีแต่มันก็ถูก
เมืองแกลง
หน่วยงานถูกคนในที่เข้าใจคลาดเคลื่อนเนี่ยทำให้เข้าใจผิด
อืม
ทั้งที่ตัวพ่อสุนทรภู่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ไหนแต่เอาเขาเนี่ยสันนิษฐานว่าไปบวช ไปบวชอยู่ที่นั่นแต่ทำไมต้องไปอยู่ที่นั่นล่ะ
อืม
มันก็จะต้องถอดรหัสว่ากลุ่มขุนนางที่มาเข้าด้วยกับพระเจ้าตากยุคแรกๆเนี่ย
อืม
ที่บางคนที่เคยอยู่ในวังเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือพ่อกรมพระราชวังหลังเนี่ย เป็นอธิบดีกรมตำรวจวังหน้าของเจ้าฟ้ากุ้ง
อืม
แล้วแม่สุนทรภู่ทำไมได้ไปเป็นแม่นม ถ้าแม่นมไม่ใช่เครือญาติ คนสนิทเป็นไม่ได้
อืมอืม
จู่ๆจะไปกินลูกนมลูกตะสีตะสาไม่ได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นแม่สุนทรภู่เนี่ยต้องเป็นญาติสนิท
อืม
รวมทั้งพ่อสุนทรภู่ด้วยต้องเป็นข้าเขาเต่าเลี้ยงรับใช้ใกล้ชิดเนี่ย ดูตระกูลบุญนาคก็ได้
อ่า
เพราะฉะนั้น ที่ไปบวชเพราะอะไร มันมีเขตอิทธิพลนะเขาเรียกว่า
อืม
วังหน้าวังหลวงวังหลังกินอำนาจกันกึ่งพระนคร
อืม
วังหน้าคุม เส้นทางการค้าทางทะเล
อืม
ให้ และในสมัยพระเจ้าตากพระเจ้าตากไปนิมนต์พระองค์หนึ่งในการยกทัพไปตีเมืองจันทบุรีแล้วได้กำลังหลักเนี่ยจากเมืองแกลง
อืม
คนที่คุมกำลังเจ้านั่นคือพระ
อืม
แล้วก็คือ ชื่อสมเด็จพระสังฆราชชื่นตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสังฆราช
อืม
ตอนยุคกรุงศรีอยุธยานี่เป็นแค่พระครูบ้านนอกเลยแหละแต่ว่าคุมกำลังไพร่พลอยู่ที่นั่น ชาวบ้านเคารพนับถือศรัทธา พระเจ้าตากนับถือจึงนิมนต์มาอยู่วัดหงส์รัตนาราม
อืม
ให้มาเป็นเจ้าวาดและสุดท้ายเนี่ยได้เป็นสังฆราชในยุคปลายของกรุงธนบุรี
อืม
เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนพระเจ้าตากปราบเมืองชายทะเลเนี่ย มันมีคนหายไปอยู่สองคนที่ตามตัวไม่เจอเป็นมาเฟียใหญ่ย่านนั้นถ้าเอาภาษาแบบนี้ ชื่อขุนรามกับหมื่นซ่อง
อืม
เพราะฉะนั้น พ่อสุนทรภู่เนี่ยถูกส่งตัวโดยการให้ไปบวช ให้ไปอยู่ที่นั่นแล้วมันก็เพิ่งเกิดเรื่องกรณีสมเด็จสังฆราชชื่นโดนปลดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
เพราะว่า รัชกาลที่หนึ่งเห็นว่าพระองค์นี้เนี่ย มีความรู้ความสามารถแต่นิสัยขี้ประจบเพราะเป็นคนสนับสนุนว่า ให้พระเนี่ย กราบพระเจ้าตากได้
อืม
มันเกิดเหตุอย่างนี้เพราะฉะนั้น กำลังสำคัญเนี่ยต้องเอาคนที่ไว้ใจที่สุดไปอยู่ เพราะฉะนั้นการไปนิราศเมืองแกลงสุนทรภู่ไม่ใช่ไปเยี่ยมพ่อเฉยๆ เขาก็บอกเองว่าเจ้านายไม่ใช้แล้วมาคือเจ้านายใช้ให้มา
อืม
และกรมการเมืองระยองรับรู้
อืม
มีใบบอกมาว่า สุนทรภู่คือผู้ตรวจราชการมา
อืม
ไม่ได้มาเยี่ยมพ่อ
เรื่องสุนทรภู่ <coughs> จริงๆมีประเด็นน่าสนใจทั้งในเรื่องตัวกวีหรือตัววรรณกรรมเองแล้วก็
โอ้เรื่องเยอะ
พื้นหลังทางประวัติศาสตร์นะฮะเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันต่อตอนหน้าครับ ผมจะข้ามมาถึงตรงนี้แล้วก็คือช่วงบั้นปลายของสุนทรภู่คือเข้ามาสู่สมัยรัชกาลที่4แล้ว <coughs> นะฮะ ชีวิตท่านเป็นยังไงบ้าง